ธรรมะนี้เป็นธรรมะที่เป็น เอกะ เป็นธรรมะที่เป็นหนึ่งเดียวมาโดยตลอด ธรรมะนี้ไม่ใช่ธรรมะที่เป็นของคู่ ไม่ใช่ธรรมะที่เป็นของที่เป็น ฝ่ายใดทั้งสิ้น ธรรมะนี้จะเป็นหนึ่งเดียวมาโดยตลอด จะเรียกว่าเป็นทางสายกลางก็ได้ เป็นทางที่ไม่ได้เอียงไปในฝ่ายใดทั้งสิ้น มันจะมีความสุขเกิดขึ้นหรือความทุกข์เกิดขึ้นอยู่ในโลกใบไหน หรือสามแดนโลกธาตุอย่างไร ความว่างเปล่าใสๆนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไร สัตว์โลกจะเอาร่างกายไปปฏิบัติมากมายยังไงก็แล้วแต่ จะเหาะเหินเดินอากาศได้ก็ดี จะดำดินดำน้ำได้ก็ดี ความว่างเปล่าใสๆนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไร โลกใบนี้จะหมุนด้วยความเร็วแค่ไหน หรือจะเกิดการระเบิดพังพินาศสลายไปหมดทุกสรรพสิ่ง ความว่างเปล่าใสๆนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไร สัตว์โลกทั้งหลายจะเข่นฆ่าทำร้ายทำลายกันมากมายขนาดไหน จะทำคุณงามความดีเลิศขนาดไหน ธรรมชาติว่างเปล่าใสๆนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไร ธรรมชาติว่างเปล่าใสๆนี้ก็คือจิตของพวกเรา ในขณะที่พวกเราไปอยู่ในหม้อนรกเสวยทุกขเวทนา ความว่างเปล่าใสๆแห่งจิตก็ไม่ได้เป็นอะไร ในขณะที่พวกเราไปเสวยฝ่ายสุคติ เป็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ทั้งหลายแหละ จะเลิศประเสริฐแค่ไหนก็ตาม ความว่างเปล่าใสๆนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไร ใครที่แจ้งต่อธรรมนี้ ย่อมได้ลิ้มรส แห่งธรรม ไม่มีรสอันใดจะมาเลิศเท่ากับรสแห่งธรรม ธรรมนี้อยู่เหนือการปรุงแต่งทั้งปวง
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญาเก้า